เอาแล้ว แอฟ ทักษอร อวดเรียวขาขาว ช็อตนี้นนกุลไฟเขียวหรือถือไม้เรียว เรียกได้ว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง สำหรับแอฟ ทักษอร ที่ก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังตามจีบเจ้าตัวอยู่ และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วย อีกทั้งยังบอกว่าถ้าเลื่อนสถานะเป็นแฟนเมื่อไหร่ก็จะติดจรวดคำว่าภรรยาเลย ล่าสุดทาง ไอ จี แอฟ ทักษอร underscore ไม แฟนคลับของแม่นั้นได้ลงภาพการเข้ากองถ่ายละครที่เจ้าตัวอยู่ในลุคเท่ๆ กางเกงขาสั้น มาพร้อมกับลีลาการโพสท่าเด็ดไม่เบาเหมือนกัน ซึ่งช็อตนี้แอฟโชว์เรียวขาขาวครั้งแรกออกสื่อ เป็นลุคที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะเนี่ย ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วอดใจไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น สวยสดใส น่ารักมากๆ เหมือนวัยรุ่นเลยค่ะ ลุคนี้น่ารักมากเลย น่ารักสดใสมาก Oh my god so young and pretty นน and แอฟ are best to have each other น่ารัก in love นะคะ